ส่วนที่จังหวัดภูเก็ตค่ะจากที่เมื่อวานนี้นะคะได้เปิดโรงครัวที่ศาลาประชาคมภูเก็ตเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนหลังประสบอุทกภัยน้ำท่วมบ้านเรือนค่ะขณะที่วันนี้ทางอบจ.ภูเก็ตก็ร่วมกับกองทัพเรือภาคที่ 3 เร่งทำข้าวกล่องเป้าหมายจำนวน 2,000 กล่องเพื่อแจกจ่ายให้กับผู้ที่เดือดร้อนค่ะ บรรยากาศที่ศาลาประชาคมภูเก็ตทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่อบจ.ภูเก็ตจิตอาสาค่ะก็ได้ร่วมกันทำอาหารเพื่อแจกจ่ายให้กับผู้ที่ประสบภัยและเจ้าหน้าที่ที่คอยช่วยเหลือประชาชนโดยได้ทำเมนูข้าวไข่เจียวและเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะได้ทำเมนูข้าวผัดไก่เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนในพื้นที่และมีบางส่วนมารับที่ศาลาประชาคมแห่งนี้ด้วยค่ะซึ่งเป้าหมายในวันนี้นะคะตั้งเป้าไว้จำนวน 2,000 กล่องซึ่งมีหลายภาคส่วนร่วมด้วยช่วยกันและทางธนาคารธกส.และการประปาส่วนภูมิภาคสาขาภูเก็ตได้นำน้ำดื่มมามอบให้เพื่อส่งต่อให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ
ตอนนี้ในเทศบาลนครเนี่ยจะมีชุมชนที่ร้องขอมาแล้วนะคะก็คือที่ซอยสุทัศน์2เนี่ยค่ะ600 กล่อง เนื่องจากยังเดือดร้อนน้ำยังไม่ลดมากนะคะน้ำยังมีน้ำอยู่อีก และก็ที่ซอยโรงไม้เหรียญชัย100 กล่อง และที่ชุมชนถนนหลวงพ่ออีก200 กล่องนะคะนั่นเป็นส่วนที่เราแจกให้กับชาวบ้านนะคะก็ประมาณ 1,000 กล่อง และก็ของเจ้าหน้าที่กับจิตอาสาที่ตอนนี้มีประมาณ500 คนนะคะทั้งทัพเรือภาคทั้งปภ.ทั้งพัฒนาชุมชนทั้งเทศบาลนครและหน่วยงานต่างๆหลายๆหน่วยงานที่เรามาช่วยกันก็ร่วมอีก500 กล่องนะคะและก็สำรองไว้เผื่อที่ไหนท่านผู้ว่าบอกเดือดร้อนให้แจ้งมาที่ศูนย์กลางนะคะเราจะรวมศูนย์ไว้ตอนนี้มีผลิตอยู่หลายๆที่นะคะผลิตที่จวนท่านผู้ว่าท่านผู้ว่าเปิดครัวในจวนเองผลิตที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตแล้วก็ผลิตที่อาร์มต่างๆ6อาร์มนะคะแล้วก็ที่ ศาลาประชาคมแต่เราจะรวมศูนย์บัญชาการที่ศาลาประชาคมนะคะใครต้องการอะไรบอกมาแล้วก็เราจะส่งไปให้ค่ะ
ขณะเดียวกันทางกองทัพเรือภาคที่ 3 ได้นำรถโรงครัวเคลื่อนที่มาจอดไว้เพื่อมาอำนวยความสะดวกและสนับสนุนอุปกรณ์ต่างๆในการประกอบอาหารเพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของพี่น้องประชาชนครับ
ที่เราเห็นด้านหลังนะคะก็เป็น โรงครัวเคลื่อนที่นะคะของทัพเรือภาคที่3โดยท่านอภากรนะคะพลเรือโทอภากรท่านก็ส่งทหารมาช่วยนะคะปรุงอาหารตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะร่วมกับท่าน นายกอบจ.ท่านเรวัตนะคะเราก็ทำร่วมกันนะคะเป็นอะไรที่น่ารักนะคะของภูเก็ตเมื่อวานก็ช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันส่งทั้งวัตถุดิบกันไปกันมาแลกเปลี่ยนแล้วก็ทำเสร็จแล้วเราก็ร่วมกันไปแจกให้ชาวบ้านนะคะวันนี้ก็เช่นกันเราก็ยังทำเช่นเดิมก็คือแต่ละหน่วยใครมีแรงเท่าไหร่มีแรงที่จะทำก็ทำเป็นข้าวกล่องมาบริจาคนะคะมีทั้งชาวบ้านด้วยไม่มีแรงมีวัตถุดิบส่งมาทางอบจ.ทางจวนผู้ว่าทางเหล่ากาชาดทางทัพเรือภาคเราก็จะช่วยกันปรุงและก็ไปแจกให้ชาวบ้านนะคะก็ต้องขอบคุณทางทัพเรือภาคนะคะนอกจากที่จะ ส่งแม่ครัวดีๆทำอาหารอร่อยมาให้เราทำแล้ว ก็ส่งเจ้าหน้าที่ลงไปฟื้นฟูในพื้นที่วันนี้เนี่ยทราบว่าส่งไป250นายค่ะ